มีหนุ่มขับรถ บี เอ็ม นะครับปาดหน้ารถกระบะนะครับอันนี้ข้อหาสูงสุดถ้าจะโดนก็ เป็นข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็ให้ริบรถยนต์ของกลางแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับ เทียบเคียงกับคดี ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอวังหินกรณี ขับรถชนคนตายสามศพในงานหมอรำนะครับ ซึ่ง คดีคดีนี้นะครับที่เห็นตามคลิปก็คือเป็นการเจตนาชัดเจนนะครับว่า ขับรถ บี เอ็ม นะครับปาดหน้าลุงที่ขับรถกระบะนะครับ ดังนั้นก็เป็นเจตนาย่อมเล็งเห็นผลได้นะครับว่าจะต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับ บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับซึ่ง จากการกระทำดังกล่าวของจำเลยก็เป็นผลให้นะครับลุงได้รับบาดเจ็บนะครับ กระดูกซี่โครง หักนะครับถ้าตามข่าวแล้วก็ ไม่ถึงแก่ความตายนะครับเพราะว่าส่งโรงพยาบาลทันนะครับ ซึ่ง จากข้อเท็จจริงดังกล่าวถ้า ถ้าเอามาตรฐานเลยก็จะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนได้รับอันตรายสาหัสนะครับ ส่วนข้อจะถึงข้อหาพยายามฆ่าหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่ว่าตำรวจกับอัยการจะ ตั้งธงมาถึงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ส่วน ข้อหา ให้ริบรถนะครับก็ต้องไปดูว่ารถนะครับเป็นชื่อใครนะครับถ้าเป็นชื่อเป็นของไฟแนนซ์หรือว่าเป็นของคนอื่นนะครับ ถ้าบุคคลอื่นไม่ได้มีส่วน กระทำความผิดด้วยนะครับศาลก็จะ ไม่ริบนะครับถึงอัยการจะขอมานะครับแล้วส่วนมากกรณีนี้นะครับเป็นกรณีขับรถในถนนไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้ใช้รถใช้ถนนอ่าก็เป็นอันตรายเป็นภัยต่อสังคมนะครับ อัยการก็จะสั่ง ขอให้ศาลนะครับเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ด้วยนะครับ ดังนั้นกรณีนี้ที่จะโดนก็แน่ๆก็เป็นข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับให้ริบรถ นะครับแล้วก็ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ อ่าส่วน อีกข้อหาก็จะน่าจะเป็น ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นอันตรายสาหัสนะครับส่วนข้อจะถึงข้อหา พยายามฆ่าหรือเปล่านะครับก็ต้อง อยู่ที่ดุลพินิจของ พนักงานสอบสวนแล้วก็ท่านอัยการนะครับในคดีนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดถูกใจกด แชร์ได้นะครับสวัสดีครับ